มือถือนี่อะไรวะ อะไรก็ได้มือถือ
จะได้เปรียบได้กว้าง พี่อ้อยอยู่ด้วยเลยข้างนั้น แถวหลังอย่ายืนเลยฮะเพราะว่าบังพวงมาลา เดี๋ยวออกสื่อไม่ได้ ไม่พอเหรอโอเคถ้ายืนต้องบังให้มิดเลย
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะ
มองกล้องครับ
ต่อการพิเศษด้วย
ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสิริ
สเน
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปารังอากาสิเมอากาสิเม
ยาติมิตาสังฆาจเม เปตานังดาคินังดาชาปุเพกตามนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคดา
เขียนมาก่อนพระรอพี่อ้อย พี่อ้อยพระรอ ฮะไม่ผูกพระเร็วไม่ได้เออไม่แต่ที่ถือว่าอย่าช้านะพระรอพระรอ พอได้เวลาอ่ะเดี๋ยวคนนี้ช่วยยกนี่พระเอกช่อง7ท่านอันนี้พระเอกอลองพระเอกอลอง
บ้านนี้ทำยังไงไว้แบบนี้ไว้หลังลงแบบนี้ไว้หลัง
นั่ง นั่ง
พี่ตีเขาจะเอาแบบไหน ยืน
ยืนบัง ยืนบัง ไม่ได้ นั่งดีกว่าครับ
อ๋อ ยืนบัง
พวงมาลัย โอเค ได้ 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 ครับผม มองกลางเลยนะครับ
ได้ไหม
ผู้กำกับสวัสดีค่ะ อ๋อ มากับท่าน
ไม่ได้มากับท่าน
ได้ ได้ หลายคนเลย
Iti rameva
Ye saṃ sambodhiyaṅge so sammācittaṃ subhāvitaṃ ājānāpekkhame vi appamādena sammā.
อนิจจ วัตสังขา รา
ครับจุดธูปเทียนเสร็จแล้วกราบเรียนเชิญนั่งที่ ครับแล้วต่อไปขอกราบเรียนเชิญทุกท่านสมาทานศีลห้าพร้อมกันครับผม ทุติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลาญญาจามา ตาติยัมปิมยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลาญญาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร
ฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี
ยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเว ระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิ
มาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันตินะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
อันนมยังมุทสะภะคะวะโตมุปปภาคณมังกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะมิ ติสัพพทา เอ โก โย ต นะวิปัญญา สัพพธัมม เจ ทา นัง สัพพทวิปัสสนา ภาวนา นามิโต ปะลัง กัมม ทา นังปะ
นะ ต่อไป นักแสดงช่องเจ็ดนักแสดงช่องเจ็ด
เรียนเชิญนักแสดงค่ะ
นักแสดง มองตรงๆนะครับ มองตรงๆนะครับจะได้ทุกกล้องเลย โอเค ต้องได้ทุกรูป พี่วอล์กไป
เรียบร้อยค่ะต้องอาจจะต้องช่วยพยุงข้างบนนะคะ ต่อไปเป็นทีมช่อง7นะคะ
ขอบคุณได้
เดี๋ยวนะทีมช่อง7 เชิญค่ะทีมช่อง7เชิญค่ะ
เอาช่องเจ็ดเชิญครับช่องเจ็ด
ยิ้ม ส่งคุณอาสวยๆหล่อๆ1 2 3ขอบคุณทุกคนเลยครับนับนะครับ
เอามองตรงๆนะครับ
1 2 3มองกล้องครับ
โอเค
โอเค
ใครได้รูปหล่อ
ขอบคุณนะครับเรียบร้อยเนาะ ตรงไหนลูก ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะ ครับ วันนี้
ครับรับผ้าจากเจ้าหน้าที่จบทางผู้ไว้ชน ครับทอดผ้าเสร็จแล้วการเชิญทั้ง5ท่านแล้วผมนั่งเทียบรองที่เดิมครับผม
ตังหิตายาสะทานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสะภาสังฆา โน ภาเวนะ สดาโส ทิ ภาวันตุเต
เรารูปนั่ง เรารูปข้างหน้าได้ นั่งหน้าได้นะครับ แก่ของอย่างนี้ เดี๋ยว เอาใหม่ก็ได้มาออกกล้องสื่อ เดี๋ยวพี่จัดเป็นชุดๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จัดเป็นชุดๆเลยนะฮะ
ผมว่าเรื่องนี้นะกับพี่เวอร์
เอ้า ไม่ใช่
เราเกษียณแล้ว